เอาละครับนะวันนี้เราก็จะมารีวิวนะผมสิทธิ์เลื่อนขั้นใหม่นะผมวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะผมซึ่งมันเป็นวันเกิดของพี่ต้นกล้าเองผมนะก็โอ้ยขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามา เอช พี ดี พี่ก้าผมทั้งใน Fanpage ทั้งใน Facebook ทั้งในไอจง ไอ จี นะครับผมด้วยนะขอบคุณทุกคนเลยนะผมขอให้คำอวยพรย้อนกลับไปหาน้องๆทุกคนนะครับผมโอเคใครเข้ามาดูช่องพี่ก้าแล้วอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ให้พี่ต้นกล้าด้วยเป็นของขวัญในวันเกิดก็ได้ได้ <laughs> เป็นของขวัญในวันเกิดให้พี่ก้าก็ได้นะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเพิ่มการไม่เสียเวลาผมพาทุกคนเนี่ยไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมกับการเลื่อนขั้นสูงนั่นเองนะครับนี่แหละผมเราเข้ามาหน้าเลื่อนขั้นสูงนะครับพี่ก้าได้ pre-order ไว้ตั้งแต่ตอนอ่าเดือนที่แล้วนะผมก็สามวันของสามวันสุดท้ายของเดือนจะมี pre-order นะครับเรา pre-order ไว้ก็จะได้ขั้นมาที่ห้าสิบน้องๆก็จะได้ชุดนี้ไปเลยนะครับผมทุกคนครับแต่พี่ก้าเนี่ยต้องการนะผมนี่ในส่วนของชุดผู้ชายเอามารีวิวทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะซื้อขั้นเลยนะผมใช้เงินนะผมใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้วนะ สี่พันหกร้อยยี่สิบ เพชรนะครับผมนะนี่มาซื้อมาแล้วนะครับผมทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าของขั้นนี้มันจะมีของอะไรกันบ้างนะครับผมทุกคนเรามาได้ดูเลยนะผมตอนขั้นแรกผมรู้แล้วขั้นสูงเลยดีกว่านะผมได้ skin รถนะผมเป็นรถจิ๊บนะผมอ่าเป็นค้างคาวที่ขั้นนี้นะแล้วก็ขั้นที่สิบห้าเป็นเสื้อผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ขั้นที่ห้าสิบผมจะเป็นชุดผู้หญิงนะผมนี่สิทธิ์ขั้นสูงอ่าบัสวิงนะครับบัตวิงนะครับผมนะโอเคแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกล่องสุ่มนะผมนี่อ่ากล่องสุ่มเพชรฆาต copper แล้วก็ขั้นที่แปดสิบจะเป็นในส่วนของ skin มีดนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมาผมนี่จะเป็นในส่วนกระเป๋านะครับผมขั้นที่หนึ่งร้อยเลเวลหนึ่งอ่าเลเวลสองนะครับผมแล้วก็เลเวลสามนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นรูปนะครับผมตอนขั้นที่หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็ skin ทอมสันนะครับผมขั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์ขั้นที่อ่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับจะมีท่าเต้นด้วยขั้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมนี่อ่าเต้นยกเท้านี่แค่นี้อุ้ยอุ้ยกระโดดเตะเตะใต้คางปะเนี่ยโอ้ยโหดเกินแล้วก็ขั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบผมก็จะเป็น airboard นะครับผมนี่เฮ้ยเท่อยู่นะ airboard เขานะครับผมต่อมานะครับผมขั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบจะเป็นหินแปลงร่างครับแล้วก็ขั้นที่สองร้อยจะเป็นในส่วนกล่องดวงใจนะผมค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมนะมีเอฟเฟกต์ปีกบินด้วยนะครับผมทุกคนอ่าแล้วก็ต่อมาผมขั้นที่สองร้อยยี่สิบห้าผมก็จะเป็นในส่วนของชุดผู้ชายนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่ก้ากดรับทั้งหมดมาเลยดีกว่านะครับอ่ามาเลยลูกตึบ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 โอ้โหไม่มีสุดยอดไปเลยเหรอโอ้ เอ้ยอย่าลังกา สุดยอดไปเลยหน่อยเถอะยาวไปพี่ยาวไปพี่ skin บง skin ปืนนะครับผมนี่ airboard นะครับผมที่ผมคิดว่าน่าจะเฟี้ยวสุด อ่ะหมดยังเนี่ยยังไม่หมดอีกโอ้ยตายแล้วยาวไปอ่าฮะชุดเรามาแล้วครับผมทุกคนครับเฮ้ยเราติดอันดับ top ร้อยด้วยมาตอนนี้อยู่อันดับที่ top เก้าสิบนะครับผมขั้นเรานะครับผมโอ้โหเฮ้ยแต่โอ้โหที่หนึ่งนี่เองรวยมาจากไหนวะน่ะเพิ่งมาวันแรกเองรอดไปเก้าพันเลยเองบ้าหรือเปล่าไอ้นุ่ม อ่ะเรามาดู skin มีดผม skin มีดไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ผมแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆไม่ได้มีนะครับผมทุกคนอ่านี่เป็นประมาณนี้เลยแล้วก็เจ้าปืนทอมสันนะครับผมนี่ไม่มี stack อะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะจะเป็นแค่ลวดลายปืนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวพี่ก้ากดสวมใส่ไว้ให้ทุกคนดูนะครับผมทุกคนกระเป๋าครับกดสวมใส่ไปเลยอ่ากล่องดวงใจเอ้ยกล่องดวงใจเป็นอะไรที่เท่จริงๆผมเลยว่าเท่มากผมนะเท่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผมเคยเห็นมาอันนี้เนี่ยอ่ะอันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะผมผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับผมนี่ของผู้หญิงจะแบ่งเป็นห้าชิ้นนะครับผมก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้าหน้ากากผมแล้วก็ในส่วนของที่โพกหัวนะครับส่วนผู้ชายเป็นแค่สี่ชิ้นนะผมจะไม่มีในส่วนหน้ากากนะครับผมทุกคนครับเพราะมันจะคลุมหัวไปเลยอ่ะเปิดใช้งานเลยครับผมนี่เซ็ตสีทองในส่วนเสื้อของมันผมนะเสื้อสามารถซ่อนกระเป๋าให้กับเราได้ผมแล้วก็สามารถซ่อนเกราะให้เราได้ด้วยนะครับแต่พี่ก้าจะไม่ซ่อนกระเป๋าไปเพราะว่าเราจะไปรีวิวกระเป๋ากันด้วยในเกมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าผมทุกคนครับเข้าแหลงเลย เฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่อะชุดดูดิดูชุดดิวิ่งมาปุ๊บเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ค้างคาวออกมาผมเห็นไหมนี่เฮ้ยแต่จริงเสื้อมันสวยนะถ้าเราไม่ใส่กระเป๋านะผมว่านะแต่เรามารีวิวกระเป๋าอันนี้ต้องใส่กระเป๋าหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าผมทุกคนฮะ ขอไปเที่ยวเซ็นทรัลหน่อยละกันโอ้ยกระเป๋าโคตรสวยเลยอะผมทุกคน airboard ด้วยโอ้โหนี่มาเป็นเซตเลยนะเราเนี่ยหล่อจัดประหลัดบอกผมทุกคนครับเฮ้ยเท่จริงผมทุกคนบอกเลยว่าเอาจัดเลยอะโอ้นี่กางร่มมาผมนะร่มผมก็ใส่ในส่วนของเซตของเขามาเลยนะผมที่ว่าได้มานะด้านหลังมีคนมาว่ะ อยู่ข้างบนอยู่เลยฮะขอหาปืนก่อนหาปืนก่อนกล้าหาปืนเลยโอ้ตรงนี้ไม่มีปืน drop มาเสียดายอ่ะไม่งั้นได้ซัดตั้งแต่ต้นเครื่องบินเลยเนี่ย โอ้จบแล้ว โอ้จบแล้ว จบเลยอ่ะผมทุกคน อ่ามาแล้วครับผมได้ปืนแล้วฮะ อุ้ยเกือบตายอ้าวตายตกตายเลย โคตรน่าสงสารแท้น้องเฮ้ยพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเองอย่างนั้นหรอกนะแต่คือพี่ก็จะยิงไงประเด็นน่ะแล้วเองก็โดดลงไปพอดีไงเองก็เลยต้องตายน้อง เฮ้ยแต่เซตนี้สวยผมนะผมว่าเป็นเซตค้างคาวที่ค่อนข้างจะโอเคเลยแหละเฮ้ยด้านหลังคุณยิงกันฮะแจมได้ไหมแจมได้ปะ ยังแจมไม่ได้ผมเขามีโคนงโคโน่ครับเอ้ยนี่ skin ปืนทอมสันครับเป็นไง อุ้ยถือไว้ก่อนแล้วกันนะผมนะแต่มันไม่มีสตรง stack อะไรบวกให้เราเลยนะ เฮ้ยข้างหลังมีคนนั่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 นแน่นั่นแน่อันแน่ขอสักหน่อยขอซัดสักหน่อยเถอะนิดนึงก็เอาอะเอาหมดอะ ข้างล่างมีคนนะครับผมทุกคนครับแต่พี่ก้าไม่น่าจับทอมสันทั้งเกมหรอกเดี๋ยวก็เปลี่ยนฮะหาปืนอื่นก่อนดีๆก่อนโอเคเราเจอกระเป๋าสามนะครับอ่าอันนี้คือกระเป๋าสามนะผมก็จะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นมาหน่อยนะครับ เฮ้ย วี ดี เอส ว่ะ ขอสักนิดไหม วี ดี เอส สักนิดไหมเออเล่นปืนเกรียนบ้างผมทุกคนครับเล่น เอ อาร์ มาก็หลายคลิปแล้วโชว์น้องๆบ้าง วี ดี เอส เนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงมีคนหรือเปล่า เดี๋ยวเราอัพกรอบไปก่อนดีกว่าครับทิ้งไว้ก็เดี๋ยวคนอื่นเข้ามาอัพไป ชุดหล่อเท่คนเหลือสามสิบสี่คนขอคิวหน่อยเฮ้ยเฮ้ยผมลืมเอาท่าเต้นมาผมทุกคน ให้ตายเถอะผมโรบินเฮียลังกา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอ้ยกระโดดยิงเอ้ยกระโดดยิงเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเข้าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนไปดิเฮ้ยไอ้น้องโทษทีครับ ตั้งไอ้วอลก่อนครับผมไม่อยากประมาทครับมันเสี่ยงครับ ถึงเราจะมีเติมยาเถอะปรับ อี พี ต่อ อุ๊ย เอ ดับเบิลยู แต่ไม่อยากเล่น snipe อ่ะประเด็นน่ะมันจะโกงไปดิถ้าผมเล่น sniper ผมทุกคนครับน้องๆรู้แล้วผมโหดไง นึกออกไหมขอไม่จับดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะโกงน้องๆเกินไปครับตกใจกันหมดอ่ะผมจับ snipe อ่ะ มีคนมีคนมีคน ปังปังเฮ้ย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 ปัง <laughs> อัดตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ชื่อมันพี่ก็อัดตัวเองเหมือนกันไอ้น้องเฮ้ยตัวแตกไหมล่ะ ดูดิกล่องดวงใจโคตรสวยผมว่าเมื่ออยู่ในเกมครับแจ่มจัดประหลัดบล็อก ไม่เป็นไรเดี๋ยวท่าเต้นพี่ก้าเอามาเต้นโชว์สักนิดนึงก็พอนะครับผมนะเพราะว่าพี่ก้าลืมจริงต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับผมที่รอดูท่าเต้นนะครับผม คือเมื่อกี้คิดว่าไม่ลืมนะคิดว่าเช็คครบหมดแล้วนะแต่น่าจะไปข้ามมันนิดนึงครับ โอเคเราได้แล้วสองคิวนะครับเดี๋ยวพี่ก้าจะออกไปนอกเมืองดีกว่าเอ้ย เก็บกระสุนก่อนอ่าเราต้องใช้กระสุน วี เอส เยอะๆหน่อยครับผมไอวอลมีอยู่สามลูกนะครับผมถือว่าพอแล้ว เฮ้ยแต่กระเป๋าโคตรเท่นะผมนะดูเอฟเฟกต์ดีไหมกระเป๋าก็จะมีค้างคาวออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมทุกคนถือว่าหล่อจัดประหลัดบอกนะครับไปข้างหน้าเขายิงกันอยู่ครับผมทุกคนครับ อ้าวเลิกลากแล้วเลิกลากแล้วเลิกลากแล้วอ้าวไปยิงกันเฉยทีนี้ไปยิงกันเฉยอ้าวแล้ว อ้าวเรียบร้อยเขาฆ่าเสร็จแล้วผมทุกคนครับ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ เหมือนเราไปไล่เขาไปเขาไปยิงกันน่ะอืมอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ ไอ้น้องเห็นชุดพี่เปล่าเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่ถ้าผมมีระเบิดนะผมปาไปแล้วฮะอุ้ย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  อุ้ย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 ถือว่ารายการดังนะเราเนี่ยรายการดังนะ อันแน่ อันแน่ย่อย่อโอ้ยโอ้ย อุ้ย เล่นใหญ่นะเราเล่นใหญ่นะ หยอกนิดหยอกหน่อยไม่ได้เลยนะไอ้หนุ่มนะจะยิงพี่อย่างเดียวเลยนะ เอาแล้วไอ้หนุ่ม เอาแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยอย่างนี้ต้องดันแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย อันแน่วางระเบิดอันแน่ เอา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  เอา เอางงนะเล่นอย่างนี้งงนะ งงนะเล่นอย่างนี้งงเลยนะ ไอวอลไม่มีเลยครับผมนะพี่ก้าต้องหาไอวอลอย่างน้อยขอมีสักลูกหนึ่งอะผมนะไม่งั้นเราจะบวกลำบากนะครับเพราะว่าเจอพวกเล่นโคโน่นี่คือเราจบเลยนะ โอ้ตายโอ้ตายอะไรอย่างงี้โอ้ตายโอ้อุ๊ยมีคนมาเก็บศพไปอยู่ฮะ เรียบร้อยไอ้น้องคนนี้แหละน่าจะมีไอวอลให้ผมครับแต่เลดโซนมารอแป๊บถือว่ารอแป๊บหนึ่งก่อน อ้าวมีคนมาเสร็จพี่ต้นกล้าสิครับเดินเสียงดังขนาดนี้เอาไอ้วอลมาให้ก็ไม่บอกทีหลังก็โทรมาบอกก่อนว่าจะเดินเข้ามาพี่จะได้เตรียมตัวหน่อยไอ้น้อง เอาละครับได้วอลมาแล้วห้าลูกนะครับผมเดี๋ยวเติม อี พี ไว้เต็มก่อนครับเพราะว่าตัวละครเราต้องใช้ อี พี ค่อนข้างที่จะเยอะครับนี่เกาะโอ้โห อุ้ยกระโดดยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดยิงอุ้ยอุ้ยมีโคโน่นายหนุ่มนะ ร้ายทั้งหน้าเราเนี่ยร้ายทั้งนายหนุ่มนะ ไอตัวนี้มันทรงช่ำครับผมนะเราหลบออกมาก่อนนะครับผมไม่ต้องรีบปะทะนะครับผมนะ พี่ก็คงไม่อยู่ร้อยเองมายิงพี่เลยน้องฮะไปดีกว่า เออแต่ไม่เจอมีดเลยนะอยากรีวิว skin มีดเหมือนกันฮะแต่หามีดไม่เจอเลย ข้างหลังมีคนนะ โอ้วางโคโน่อยู่หรือไงเนี่ย น่าใช่ผมน่าอยู่ในโคโน่ฮะ ตายนะตายนะตัวเลยว่าตายนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะตายนะเอ้ยนี่ไงพระเจ้าประทานมีดมาแล้วฮะ นี่ผมก็นะ skin มีดครับหล่อเท่ปะล่ะ มันต้องนั่งอ่ะมันถึงจะเห็นน่ะ เราไปขับรถดูคนกันหน่อยดีกว่านะครับผมไล่ตัดพวกขอบวงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เช็คบ้านก่อนครับเช็คบนเขานิดนึงครับเฮ้ยนี่ไงผมว่าฝั่งซ้ายฮะ อ้าวไอ้หนุ่ม จะเข้าวงอะไรเองอ่ะพี่ไม่เข้าง่ายๆหรอก วิ่งวิ่งผมว่าวิ่งครับต้องวิ่งเลยครับผมนะไปดักต่อครับจะไปไหนไอ้หนุ่ม อุ๊ยอ้าว อ้าว รถติดเวนจะไปดักเขา เฮ้ย ตายตายบอกเลยว่าตายตายแน่นอน เขาหายไปไหนแล้ววะ หาเขาไม่เจอครับ เขาหายไปแล้วผมนะเราอ้อมลงมาก็ไม่เจอเขาแล้วครับอุ๊ยด้านบนฮะ เอาแล้วไอ้น้องอุ๊ยถือว่ายิงคมผมทุกคนครับ ถือว่ายิงคมครับอ้าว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 รอดไอ้น้อง โอ้ย สวยแล้ว เอาแล้วไอ้หนุ่ม เอาแล้วไอ้หนุ่มอุ๊ยอุ๊ยโคโน่ผมก็นะ อ้าวเว้ย กูโดนยิงจนได้ตัวนี้ โอ้โหแล้วโคโน่วางไอ้วอลมาติดข้างบนอ่ะ แม่งเอ้ยมันจะเอากูแล้วเอากูจนได้ แต้มเราก็ยังบวกอยู่ถึงเราจะเล่นเลิกลักเลิกลักไปหน่อยผมทุกคนครับฮะไม่เป็นไรหรอกแปดคิวก็ถือว่าแจ่มแล้ว อันนี้คือท่าเต้นที่ว่าเราได้มานะผมนะนี่เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวไปกล้าสวมใส่ไปให้ทุกคนดูนะครับอ่ะไปกล้ากดให้ทุกคนดูผมนี่จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยมาเล่นจริงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหโอ้ยโอ้โห โคตรเท่เลยพี่เอ้ยอ่ะพี่ก้าวก็รีวิวสิทธิ์เลื่อนขั้นสูงให้ทุกคนดูไปครบแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ผมก็นะก็คือความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะเพราะว่ามันมีของสวยๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมค่อนข้างน่าสะสมนะครับผมแล้วก็ชุดของมันเนี่ยซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับผมผมชอบผมชอบผมชอบโอเคเลยมีท่าตรงท่าเต้นด้วยผมคิดว่าควรเลื่อนขั้นสูงนะครับผมทุกคนครับโอเคใครชอบวันนี้อย่าลืมฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้เราต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ